เริ่มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bro กวดครับ
ครับสวัสดีครับ Bro Jojo ครับ
วันนี้เรามาจากไหนครับเนี่ย
เรามาจากวิทยาลัยแสงธรรมนะครับผมซึ่งในวันนี้เราได้รับโอกาสนะครับที่จะมาได้นำหนังสือเล่มใหม่ของตั๊กมยุรานะครับผม
ซึ่งเมื่อครับผม
ตั๊กมยุรานี่เป็นใครครับ
ตั๊กมยุรานะเป็นพิธีกร หญิงสาวชื่อดังนะที่อยู่ในรายการชิงร้อยชิงล้านแต่เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ Brother
ก็คือว่าตั๊กเนี่ยก็คือรู้สึก อยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับในชีวิตของเขาแล้วก็พักจากงานนะครับ ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพิธีกร หรือว่าจะเป็นทอล์กโชว์ก็ได้นะครับร้องเพลงก็เพราะนะครับ
ครับผม
ครอบครัวของเขานี่น่าสนใจได้มากทีเดียวเลยนะครับผม
แต่ Brother ครับผมได้ยินมาว่าตั๊กมยุราประกาศลาออกจากรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วนะครับ
อ๋อใช่ครับผม
เรื่องมันเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องนี้นะครับเราต้องสืบทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในช่วงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือหนังสือของเขาได้ออกมาแล้วนะครับผมเล่มสีแดงๆนี้นะครับผม
สามารถหาซื้อได้ที่ Booksmile ที่ 7-Eleven ทุกสาขาและร้าน C1 Book นะครับ ราคา 150 บาท
เท่านั้นเองครับไม่เพียงพอนะครับผมเรามีการเปิดตัวหนังสือเล่มแรกวันที่20ตุลาที่ไหนครับ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับผมนับว่าเป็น
สำหรับ Brother ครับ วันนี้คุณตั๊กมยุราได้ให้เรามา 10 เล่มครับ ต้องทำยังไงถึงจะได้ครับ
10เล่มนะครับเราสามารถที่จะ10สายแรกเลยนะครับโทรมาที่เบอร์โทรของ Bro Jojo เลยนะครับผม
0868281094 นะครับ และเบอร์ของ Brother กวดนะครับ
ขอเบอร์ของผมก็ยังไม่มีการใช้นะครับใช้งานนะครับ ในช่วงนี้นะครับ10เบอร์แรกเท่านั้นนะครับผมพร้อมลายเซ็นของใครครับ
ของผมเองครับ
ของผมเองนะครับแต่เป็นหนังสือของใครครับ
ตั๊กมยุรา
ตั๊กมยุรานะครับซึ่งยุติธรรมมากเลยนะครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยว ขอจบรายการเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอด